ที่มาที่ไปของธนูเนี่ยทำไมพี่บอสถึงซื้อมันมาครับ
คือผมเป็นคนชอบกีฬา marksmanship กีฬาอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับแบบพวกปาเป้าอะไรอย่างเงี้ยอะไรป่ะอะไรที่อาศัยความแม่นน่ะผมชอบมากผมเลยซื้อธนูอันแรกมา
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยผมไม่รู้ราคาตลาดตอนนี้เลยนะโอเคนะผมพูดตอนที่ผมจำได้แล้วกันไอตัวจับเนี่ยเรียกว่า riser อันนี้น่าจะประมาณ 7,000 แล้วก็ไอ limb เนี่ยก็ 4-5,000 มั้งเขาขายเป็นคู่วิธีการดูก็คือตรงนี้มันจะมีคำว่า upper กับ lower เห็นป่ะ
อืม
อันเนี้ยเป็นการที่เราจะรู้เว้ย
อ๋อด้านบนด้านล่าง
ใช่พอด้านบนด้านล่างอ่ะมันไม่เหมือนกันไอ้แทงๆน่ะไปข้างหน้า
เอา
แทงคืออะไร
อ๋อ
curve ไปข้างหน้ามัน recurve ไปข้างหน้ามัน curve หนึ่งแล้วมันก็ recurve นะ
อ๋อ
เข้าใจยัง one curve a recurve
โอเค
this is recurve bow ใส่เข้าไป อันนี้ก็ใส่ล็อกหนึ่ง
แล้วก็ขันน็อตเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ขันไม่ต้องขันเลยเนี่ยเสร็จแล้ว
อ้าวเหรอ
เสร็จแล้วสำหรับการประกอบแล้ววิธีการนะก็คือว่าเอา อันนี้เรียกว่าเชือกขึ้นสายธนู
อ่ะ
ชื่อคุณต้องนั่งจำชื่อไม่พูดเยอะใส่เข้าไปนะคุณข้อเข้าไปคุณก็เอามาใส่อย่างนี้พอเสร็จปุ๊บนะเราก็ เอาเท้าเหยียบ พอเท้าเหยียบปุ๊บอ่ะดึง
อ๋อ
เนี่ยพอดึงปุ๊บเนี่ยเห็นไหม แรงธนูมันน้าวแล้วเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
น้าวปุ๊บเราก็
มันก็ลังมา
หลังเราก็หลังเราก็ดึงขึ้นเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆปึ๊บใส่ แล้วค่อยๆปล่อยปึ๊บ
โอ้
จบละ
เสร็จแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้วประกอบธนูถ้าเกิดสมมติผมจับปกตินะเพราะผมยิงแบบคนที่จับปกติ มันจะไปอย่างนี้
อ่าฮะอ่า
มันก็ถือก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ยิงได้แต่ว่า อันนี้คือเทคนิค advance ขึ้นแต่สังเกตมือซ้ายผมนะเห็นปะ
ที่ไม่ได้กำธนูใช่ไหมคือให้มันเด้งตามฟิสิกส์ของมันเองเนี่ยเหรอ
ใช่การเกร็งของมือซ้ายเราจะไม่มีผลต่อความแม่นของลูกธนู เดี๋ยวทำให้ดู ว่ามันเป็นไง
อันนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นแท่ง
คือ
stabilizer ที่ตอนสมัยที่ผมบ้าไอเนี่ยนะผมก็ไปซื้อมาแท่งนี้อันเดียวแพงกว่าทั้งหมดได้รวมกันอีกมันเอาไว้ทำให้ธนูนิ่งคือแบบ
คนยาว
เนี่ย ผมจะปัดมันไปซ้ายไปขวาเดี๋ยวผมต้องใช้แรงออกแรงเยอะมากเลยเพราะว่า CG มันมีโมเมนตัมตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มันนิ่งขึ้นเยอะอะเข้าใจป่ะถ้าเกิดคุณไป search ในกีฬาโอลิมปิกคุณจะเห็นว่ามันมีอันเนี้ยแล้วก็มีแท่งซ้ายแท่งขวาแท่ง เยอะอันนี้คือแบบ อีกหลายหมื่น
แต่เขาจำเป็นต้องปล่อยธนูเหรอผมว่าเขายิงแล้วเขาก็กำไว้ก็ไม่ร่วงมาละใช่ไหม
ส่วนใหญ่เขาปล่อยธนูร่วงทุกคน
หรอ
ถ้าเกิดคนที่ยิงแม่นๆนะปล่อยร่วงเลยแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะเขาก็ไม่ปล่อยร่วงถูกปะ
อืม
เพราะเขาต้องยิงนัดต่อไป
อืม
จบแล้วนะครับกับ lesson 1 ของธนูนะผมไม่รู้ว่าจะมี
อืม
lesson 2 หรือเปล่าพวกคุณทั้งสองคนนะฮะจะถูกสอบโดยผมเอง
โอ้มี assignment ด้วย
ใช่ครับใช่ครับวันนี้นะครับสิ่งที่พวกคุณต้องทำได้ก็คือประกอบกับเก็บธนูได้แล้วก็ยิงได้ เข้าใจแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
คิดว่าวันนี้จะยิงหลุดเป้าไหมฮะหรือว่าจะเข้าทุกลูกครับผม
โอ้เข้าทุกลูกแน่นอนอ๋อ
ยังไง
บอกไม่ถูกอ่ะแต่มันกึบอ่ะ
มันกึบเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูแล้วกันว่ามันกึบยังไง ยังไงฮะยังไง
มันใช่ไม่ใช่ของเราอะเนาะมันก็เลยแบบ เอ
เออเดี๋ยวไม้หักเดี๋ยวไม้หัก
เอ๊
เออ
ะยังไม่ได้อย่างงี้ต้องอย่างงี้
ต้องลังมาจากข้างล่างเลย
ใช่
เออ
ไม่หักหรอกไปเลยไปเลยไปเลย ค่อยๆลง
อ่า
อ้าวเสร็จแล้วนี่
เฮ้ยง่ายนะ
ก็ไม่ยากมากนะ
เออ
โอเค สอบนะฮะสอบถ้าเข้าตรงนี้หมดเลยอยู่ในนี้นะฮะอยู่ในนี้ในสีแดงนะครับ เข้าหมด ได้ A เลยครับสอบผ่านครับ
กี่เมตรเนี่ยอันนี้ประมาณ
อันนี้ประมาณ10
ไม่ถึง10 6 เมตร
<laughs> 6 เมตรเหรอ
คนนอนเรียงกัน3 คนอะ
จริงสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้ไว้เลยก็คือว่าทุกครั้งที่ยิงธนูอ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า archery line ก็คือว่าเส้นระหว่างขาของนักธนูคุณยืนให้ดูนะฮะ แล้วเราไม่ควรอยู่ข้างหน้าเส้นนั้นจินตนาการว่ามันมีเส้นเส้นหนึ่งอ่ะอยู่ระหว่างขานักยิงไม่ว่าเขาจะหันหน้าไปทางไหนก็แล้วแต่ เราจะไม่ไปยืนหน้าเขา
อ๋อ
เพราะว่ามันอันตราย
กล้องมีประกันไหมนะ
ก็
ไม่น่าจะพลาดไปโดนกล้องได้
โห ถ้าโดนก็ยอมแล้วอ่ะยอมแล้วเฮ้ยนึกออกแล้วมันชื่อเลโกลัส
อะไร
ไอคนยิงธนูเก่งๆใน Lord of the Rings อ่ะ
โอ้
ลูกที่หนึ่งสวยงามจริงๆมันมีจิตวิทยาการกีฬาแม่นๆเนี้ย
โหอยู่ในเป้า
ถ้าคุณเล็งแคบอ่ะ คุณก็จะพลาดแคบเหมือนกันสมมุติว่าใจเรานะตอนซ้อมมันเราตั้งใจว่าเฮ้ยเราจะไม่หลุดไอ้เป้าเล็กกลางเงี้ยถึงมันหลุดมันก็หลุดไปไม่ไกลมากแต่ถ้าเกิดตอนเล็งเราไม่ตั้งใจเลยเราแบบอะไรก็ได้ว่าขอให้เข้าเป้าอย่างเงี้ยคือใจเรามันก็ไม่แม่นแล้วไงยิงมันก็ไม่มีทางแม่น
อ๋อ
ใจคุณต้องแม่นก่อน
<laughs> เอาเป้ากลางสุดเลย
<laughs> เอ้ย
คุณสอนคุณรู้เรื่องแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมว่าผมเป็นโค้ชสอนยิงธนูได้ว่ะใครอยากให้ผมเปิดคอร์สสอนยิงธนูออนไลน์นะฮะก็เดี๋ยวจะทำวิดีโอลับแล้วก็ให้สมัคร
ใน OnlyFans
อ๋อ
ไม่ใช่ OnlyFans เขาขายกันยังไงใครเคยซื้อบ้าง
ไม่เคยครับ คุณเชื่อว่าคุณแม่นจริงป่ะ โอ
อ๋อ
้
มือเริ่มสั่นละ
มือเริ่มสั่นเจ็บนิ้วไหมเจ็บข้อนิ้วไหมจริงๆมันมีตัวช่วยนะแต่ถ้าเกิดเจ็บนิ้วไม่ไหวให้ใช้อันนี้แต่ว่าที่ตอนสอบไม่ให้ใช้เพราะว่าเวลาโจรมามันใส่ไม่ทันหรอกมั้ง
คุณยิงหมดหรือยัง
เหลือลูกหนึ่ง
ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้าย
เอเนี่ยได้เอแล้วเนี่ย
วู้ วู้คุณยิงไอ้ยิงขนหลุดเลย
ขนหลุดเลย
ยิงขนหลุดเลยโอ้ยินดีด้วยครับถอดก่อนเก็บสอบเก็บ
สอบเก็บด้วย
ต้องสอบเก็บด้วย
โอ้เจ๋งว่ะ
ก็คือถอดง่ายติดตั้งง่าย เก็บ
เย
เดี๋ยวรอ
้ รู้สึกยังไงในฐานะที่คุณเป็นตัวแทน1 ล้านคนที่ได้มายิงธนูในวันนี้
ครั้งแรกรู้สึกว่าอุปกรณ์มันเยอะแยะมากเลยไก่แค่แบบการจะปักลูกธนูเข้าไปให้ตรงเนี่ย แต่ว่าก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องมีแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆที่พี่มีอ่ะมันเอาไว้สำหรับทำให้ตัวพี่เล่นง่ายขึ้นถูกไหม ถ้าผมสนใจจะเล่นผมก็ต้องไปหาอุปกรณ์ที่มันเข้ากับตัวผมเอง ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
ผมว่าอันนี้มีประเด็นว่ะ
เฮ้ยคุณสอบตกกันนะอย่างเงี้ย
ฮะ
คุณสอบตกนะอย่างเงี้ยคุณวางก่อนคุณวางก่อน
ครับ
แล้วดู recurve
เกมจับผิดภาพ
เอ้ย อ๋อมันต้องกลับไปสลับมา อย่างนี้ ใช่ไหมเออ
แล้วมันก็เข้าได้นะประเด็นน่ะ ทำไมมันดีไซน์ให้มันเข้าได้วะ ทำยังไงนะทำยังไงนะ
เป็นนูบเป็นนูบครับ เป็นนูบ
เอ๊มันบอแมนเดอสู
ยอมยังถ้าโอ้ยอย่าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหักนะหักแน่นั้นหักแน่โอเคผมปัดแล้วคุณไม่ได้
เฮ้ยฝืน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 
A แล้วคุณได้ B แทนตอนนี้มากสุดที่คุณได้คือ B มันจะมีด้านหนึ่งใส่ได้ด้านหนึ่งใส่ไม่ได้
ค่อย
ใช้แรงมือซ้ายใช้แรงมือซ้าย
อืม
อ่า
เย้
ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย
แค่นี้ก็ได้บีแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ยิงเลย โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หลุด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 
ใจมันสั่นใจมันสั่น
ทำไมมันเด้งมันเด้ง
คือมือซ้ายกับมือขวาถ้าเกิดดึงด้วยแรงไม่เท่ากันอ่ะมันจะเกิดอาการแบบเมื่อกี้แหละ
หรอ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหินเหิน
ลงหน่อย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 
ไม่มันเหินเหิน โอ้โห โอ้โห ดีที่ทัก
ให้เพื่อนช่วยได้ให้เพื่อนช่วยได้เพื่อนสอบเสร็จแล้ว
พลุงพลังอยู่แล้วเนี่ยธนูเนี่ย
ไม่คุณใส่ผิดได้มันต้องอยู่ โอ้โหนี่กูว่าไม่รอดกูว่าไม่รอดกูว่าโจรฆ่ามึงตายละ
โอ้โหเมื่อกี้ไม่รู้เลยว่าสูงไปอ่ะดูไม่ออก สูงแล้ววะ โอ้ย โอ้ ยิงต่ำดีกว่าอย่างน้อยไม่โดนเป้าก็โดนข้างล่างแทน
ยิงยากจะเป็นไงวะ
เอ้ย
ตอนนี้ก็ยังได้ B อยู่นะปัจจุบันถ้าเกิดหมดแม็กยังได้ B อยู่
โอ้
ที่ว่าไอ้ที่วางมือขวามันมือสั่นนะเมื่อกี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อกี้แบบรู้สึกเห็นว่ามือสั่นเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
ถ้าเกิดวางไปเลยมันก็จะไม่สั่นไง
ทาบไปเลย
ถ้า
มันต้องโฟกัสหลายอย่างอยู่นะสำหรับผมอะแบบว่ามือใหม่อะ
อ๋อ
มือซ้ายมือขวาแม่นไม่แม่นวะหายใจยังไงวะอะไรเงี้ยเออมีหลายอย่างให้ต้องโฟกัส
เอ้
เฮ้ย
ย
อีกแค่3ลูกก็จะพ้นวันนี้ไปแล้วอีกแค่3ลูก
เอ้ยเริ่มแล้วนี่สรุป enjoy ไหมเนี่ย
รู้สึกเหมือนสอบอะเหมือนต้องสอบอะอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยต้องพุชนิดนึง
เอ้ย
มาลูกสุดท้าย
ลูกท้ายแบบ ถอยสัก19ไหม
เฮ้
แถม
ย
อ่ะเอางี้ถ้าเกิดถอยถ้าคุณถอยไปถึงประตูเล็กเนี่ยแล้วคุณยิงเข้าผมให้ A เลย
ผมกลัวยิงเข้าบ้านคนอื่นมากกว่าแล้วเนี่ย
ไม่เข้าผมไม่เข้าดูแล้วกำแพงเราหนาพอ
มาเอาก็ได้อะผมจะเอา A
เอ้ ยเอา
นะครับโอ้โห โอ้โห มา90องศาชวับชวับ
น่ากลัวว่ะ พักก่อนป่ะ
เดี๋ยว กำลังได้เลยเมื่อกี้
ว้า
ได้ครับได้ครับ
ยังไม่จบครับเหลือเก็บครับ
อ๋อเออวะ
แต่ก็ถือว่าเป้าใหญ่มากกันนะเป้าโคตรใหญ่เลย
ใช่ ก็ถ้าเกิดเป้าไซส์เนี้ยเป้าไซส์ที่เราแข่งกันอ่ะเขาน่าจะยิงกันสัก50 เมตรอ่ะเวลาแข่งในโอลิมปิกกับเป้าไซส์เนี้ยเขายิงกัน50 เมตร ต้องดู นักเรียนคนนี้ต้องดูไม่ได้เลยเมื่อกี้เกือบแล้ว
โดนหักอีก
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไม่ด้านไหนวะ
ต้องดูจริงด้วยว่ะ
ด้านนี้ ด้านนี้เหรอเออด้านนี้วะ
โอ้ย หัวใจจะวาย
ผมงงอะไรหน้าอะไรหลังฮานูมันแบบฟับฟับฟับอะไรหน้าอะไรหลังวะ
คือถ้าเกิดอาจารย์ไม่ทักเนี่ย
หักไปแล้ว
หักไปแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
เอาแล้วใช่เปล่า
หนาวหนาวฝั่งนั้นถูกแล้ว เฮ้ยอาจารย์ เออ อ๋อ
เขาใส่ถูกปะบนล่างอ่ะ ไม่เช็คงานเหมือนกัน
ไม่ได้เช็คครับแต่ก็ยิงเข้าเป้านะ
อ๋อโอเคเข้าเป้าให้
ผมว่าผมทำถูกผมว่าผมทำถูก
เย้ วันนี้ได้ A ไปเพราะว่าโชคดีที่รับ challenge ถ้าไม่รับ challenge วันนี้จะให้ C ลบหรือไม่ก็ดีน่าจะดีอ่ะเพราะว่าธนูน่าจะหัก <laughs> ธนูน่าจะหักตัวเนี้ย